สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีอ่าลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่น ก็จะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ พอดีมีรถไถเข้ามาใหม่หลายคันค่ะลูกค้าเดี๋ยวอ่าวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาชมคันแรกก่อนเลยอ่าคันแรกเป็นรุ่น Kubota L สามสี่ศูนย์แปดค่ะ คันนี้เพิ่งมาถึงร้านเมื่อวานนี้ค่ะลูกค้า มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนหกใบค่ะ ผานพวนสวยๆเต็มๆค่ะ ใบเหลือเต็มๆ คันนี้ยางสวยค่ะลูกค้ายางหลังเพิ่งเปลี่ยนมา อ่ายางหลังเหลือเยอะค่ะ แต่ว่าก็มีรอยรอยรอยแตกนิดหน่อยค่ะ ก็มีรอยแตกอยู่แต่ว่าใช้งานได้ค่ะพอใช้งานได้ คันนี้ได้หลังคาใหม่นะคะ ลูกค้า อ่า L สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ไม่มีเล่มนะคะ ไม่มีเล่มค่ะทางร้านมีเอกสารซื้อขายให้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ แล้วก็ในราคานี้ที่แม่ค้าแจ้งไว้แม่ค้าพร้อมเก็บงานสีให้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าทำสีให้ทั้งคันเลยค่ะคันนี้ พร้อมเก็บงานสีให้แล้วก็เก็บจุดรั่วซึม เช็คซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ เช็คระบบไฟ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอุปกรณ์ให้ลูกค้าใหม่เลย เช็ครถให้ลูกค้า ออกจากร้านพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า ออกจากร้านพร้อมใช้งานเลย ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะแม่ค้าพร้อมเก็บงานให้ฟรีค่ะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ สามสิบสี่ แรงม้าค่ะตัวนี้ เครื่องแห้งดีค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เสียงนิ่มมากคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจ สามสิบสี่ แรงม้าแวะชมแวะเทสที่ร้านเลยค่ะ ที่ร้านเรามี สามสี่ คันเลยค่ะ สามสิบสี่ แรงม้าจะเข้ามาใหม่ค่ะ ลูกค้า เข้ามาใหม่ สามสี่ คันเลยค่ะ อันนี้เป็นคันแรกนะคะ ลูกค้า คันต่อมาค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่น Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด ค่ะ คันนี้แม่ค้าเพิ่งเก็บงานสีเสร็จค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นคันนี้ค่ะ แม่ค้าเพิ่งเก็บงานสีเสร็จ สวยค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานสีแล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือหลังหลังทำสีเสร็จค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาแปลงโฉมค่ะลูกค้า แปลงร่างให้รถไถค่ะ สวยมากค่ะ สี่สิบห้า แรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบค่ะคันนี้ แม่ค้าเปิดราคาถูกๆไปเลย ขายในราคาถูกๆไปเลย ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ขายในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สี่สิบห้า แรงม้าค่ะตัวนี้ พร้อมหน้ากากนะคะ มีหน้ากากให้ด้วยค่ะ คันนี้ยางสวยทั้งสี่เส้นค่ะ สวยๆพร้อมใช้งานเลย ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะแม่ค้าเก็บงานให้ด้วยค่ะลูกค้า คันนี้อ่าได้หลังคาใหม่ด้วย แล้วก็เก็บสีทั้งคันเลยค่ะ สวยค่ะ สี่ห้าแรงม้า แปลงร่างเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะพามาลูกค้ามาชมชัดๆกันเลย ทางร้านเราเก็บงานสีสวยๆให้ลูกค้าเลยค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะ ลูกค้าเล่มเอกสารครบนะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่สิบห้า แรงม้าคันนี้ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นไปเลย ใบมีดด้านหน้าผ่านพ่วนค่ะ แล้วก็กำลังเก็บงานอยู่ค่ะ ลูกค้า ยี่สิบแปด แรงม้าค่ะ แล้วก็ สี่สิบ สามสิบสี่ แรงม้าอยู่ข้างในค่ะ อยู่หน้าห้องกำลังเก็บงานสีอยู่ นะคะ พร้อมเก็บงานให้ด้วยนะคะ ลูกค้ากำลังเก็บงานสีค่ะ นี่คือ สามสิบสี่ แรงม้าค่ะ คันนั้นแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
รู้ถึงความกดดัน
นี่ค่ะ คันนี้ก็กำลังเก็บงานสีค่ะกำลัง ถอดฝากระโปรงออก แล้วก็ถอดล้อออกหมดเลยค่ะ ลูกค้าทำสีให้ทั้งคันเลยค่ะ คันนี้ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ช่างกำลังกำลังเก็บสีอยู่ค่ะ เราทางร้านเราเก็บงานสีให้ลูกค้าจริงนะคะ ลูกค้ากำลังนี่ค่ะ เจียสนิมออก แล้วก็เก็บงานสีให้ลูกค้าทั้งคันเลย ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้เลยค่ะ เราพร้อมเก็บงานให้ฟรีค่ะ ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คันนี้เป็น สามสิบสี่ แรงม้าค่ะ และเอกสารครบนะคะ คันนี้ แล้วคันถัดมาค่ะ เป็นรุ่นยันมา ยันมาสี่ สามสิบเก้า แรงม้าค่ะ คันนี้ยังอยู่นะคะ ลูกค้า ยันมา สามสิบเก้า แรงม้า คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าหก เล่มเอกสารครบนะคะ สามสิบเก้า แรงม้า เครื่องยนต์สามสูบ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามสิบเก้า แรงม้าค่ะ เดี๋ยวรอขัดสีค่ะ ลูกค้าขัดสีแล้วก็ใส่ไฟท้ายค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ไฟท้ายให้ใหม่ เครื่องเก็บปั๊มดีเหมือนกันค่ะ เสียงนิ่มค่ะ สามสิบเก้า แรงม้าคันนี้ ขายถูกๆไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ ยี่สิบแปด แรงม้าคันนี้ค่ะกำลังใส่หลังคาค่ะ ลูกค้ากำลังทำหลังคาใส่สวยๆเลยค่ะ ยี่สิบแปด แรงม้าคันนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้น อ่าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทำหลังคาสีดำให้ลูกค้าสวยๆเลยค่ะ กันแดดกันฝนกันลูกค้า ยี่สิบแปด คันแรงคันนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน และเอกสารครบค่ะ อ่า แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ลูกค้าเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมี สามสิบสี่ แรงม้าเข้ามาอีก สอง คันค่ะ ลูกค้าท่านใดกำลังหา Kubota L สามสี่ศูนย์แปด L สี่ห้าศูนย์แปด Yanmar สามสิบเก้า แรงม้า Yanmar สี่สิบเก้า แรงม้า แวะชมแวะเทที่ร้านเลยค่ะ ลูกค้ารถไถเข้ามาใหม่ หลายคันเลยค่ะที่นี้ คันนั้น สามสิบสี่ แรงม้าเก็บงานเรียบร้อยค่ะ ก็รอส่งลูกค้าพรุ่งนี้ค่ะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้า อ่า ที่มุกดาหารค่ะ อาทิตย์หน้าค่ะ สี่สิบห้า แรง คันนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็ได้จองไว้ค่ะ เราก็จะไปส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ทางร้านเราเก็บงานให้ลูกค้าจริงนะคะ ลูกค้าแล้วก็เก็บงานฟรีด้วยค่ะในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้เลย เช็คจุดรั่วซึมให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหมกกองค่ะ เช็คระบบไฟ เก็บงานจุดรั่วซึมให้ลูกค้าฟรีเลยค่ะ ที่แม่ค้าแจ้งไว้ทุกคันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ส่งฟรีภายใน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแรกค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สองช่องทางเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานค่ะ อ่า ค่ะ ราคา ที่ลูกค้าจับต้องได้ค่ะ ราคาแสนกว่าบาทถึงสองแสนปลายๆค่ะ แวะชมแวะเทสที่ร้านเลย ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้าก็เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ร้านเราก็ตั้งอยู่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ พิกัดร้านค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ อ่า ปักพิกัดไว้ใต้ยูช่อง YouTube นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวปักพิกัดให้ลูกค้าเลยค่ะ ใต้ช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าก็ปักพิกัดมาตามที่แม่ค้าแจ้งไว้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใด อ่า อยากแอดไลน์แม่ค้าก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดร้านให้ค่ะ แอดไลน์มาเลย ร้านเราก็ขายอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะคะ ลูกค้ามีทั้งโรตารี่ผานบุกผานพวนค่ะ สนใจตัวไหนทักแชทแม่ค้าเลย เอ่อ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถ ที่เข้ามาใหม่แล้วคันที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า ขอบคุณค่ะ